ในขณะที่เราตัดต่อวิดีโอเนี่ยบางทีเราต้องการจะแบ่งคลิปออกนะครับแยกเพื่อให้เกิดช่องว่างเพื่อเราจะนำภาพหรือว่านำวิดีโออื่นเข้ามาแทรกในช่วงนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเราก็สามารถใช้วิธีการแบ่งธรรมดาก็ได้นะครับคลิกไปที่คลิปแล้วก็คลิกไปที่ Split ครับแล้วก็เลื่อนคลิปไปทางด้านขวาเพื่อให้เกิดช่องว่างที่เราจะนำภาพหรือว่านำวิดีโอเข้ามาแทรก แต่ว่าในกรณีที่มีพวก Callout เนี่ยมันจะไม่ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเพียงเล็กน้อยนะครับเราก็คลุมช่วงแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เลื่อนไปทางด้านขวาก็ไม่มีปัญหานะครับง่ายๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเป็นจำนวนมากนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ วิธีการทำไม่ยากนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราใช้ Split ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งครับ ต้องการแบ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลื่อน Playhead มายังตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่ม Shift ค้างไว้ครับ แล้วก็คลิกไปที่ Playhead ลากคลิปไปทางด้านขวา แบบนี้ ข้อดีก็คือ สามารถเปิดช่องว่างได้แล้วคลิปเอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับของ Playhead เนี่ยจะเลื่อนไปทั้งหมดเลย เราก็สามารถจะนำภาพนำอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะมาใส่ในช่องว่างนะครับอ่ะโอเค ตัวอย่างนี้ก็นำคลิปเข้ามาใส่นะครับแบบนี้มาใส่แบบนี้ปุ๊บ แบบนี้ก็จะพอดีถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าใส่เข้ามาแล้วเกิดช่องว่างแบบนี้นะครับ เราก็ต้องการจะเลื่อนทั้งหมดให้มาติด ถ้าเราเลื่อนปกติก็จะเป็นแบบนี้ พวก Callout ไม่ตามนะครับ ไม่ตามมา วิธีที่จะทำให้ทุกอย่างที่อยู่ทางด้านขวามือของ Playhead กลับมาติดกันนะครับ ก็คือให้เลื่อน Playhead ไปติดกับคลิปนะครับ จนเป็นเส้นสีเหลืองๆแบบนี้ จากนั้นกดปุ่มชิปค้างไว้ แล้วก็คลิกไปที่ Playhead ลากให้มาติดกับคลิปที่อยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้ ขณะที่เราลากมานะครับ พวก Callout อะไรต่างๆที่อยู่ทางด้านขวามือก็จะเลื่อนตามมานะครับ เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคในเรื่องของการตัดต่อด้วย Camtasia